เพลงช้างแล้วก็แต่งหญิงเหมือนมันนะฮะแต่ก็ทำแบบมันไม่ได้ครับพี่
ครับน้อง
เป็นเรื่องพันธุกรรมครับ
ครับก็ จะมีอีก2 วันนะครับที่เต๋อจะไปหาที่บ้าน
นั่นก็คือ
คืนนี้ท่านมาอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้เจอแต่พรุ่งนี้
ฮะ พรุ่งนี้ทำไมฮะ
พี่น้องเต๋อจะไปหาที่บ้าน
คืออะไรพี่
ละคร
อ๋อครับ
ดูแบบ ไม่ทันสมัย
ไม่รู้เรื่องครับขอโทษทีฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้ระหว่างที่น้องเต๋อพูดผมถือว่าทุกท่านทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ แต่ถ้าเสียงช้อนเบากว่านี้นิดนึงครับผมว่าเต๋อจะพูดได้ดีกว่านี้ฮะ กินเบาๆฮะกินเบาๆหิวยังไงก็ต้องกินแต่กินเบาๆฮะคุยกันได้แต่ช้อนอย่าดังครับ
นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไร300 กว่าท่านมีความสุข แต่10 ท่านมีความทุกข์ <laughs> ต้องเตรียมตัวมาพูดวันนี้นะครับเหมือนสอบเลยอะผมว่านะ
บริการพูด5 นาทีไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
สอบได้ผมเห็น
ฮะ
หลายท่านนะครับมีแบบว่าท่องตำรานะฮะเดี๋ยวจะเข้าห้องสอบเนาะ ก็ต้องขอปรบมือให้นะ10
พี่
ท่านที่เสียสละเพื่อความสุขของพวกเราในวันนี้นะครับ เตรียมตัวกันมาเพื่อ
แต่ฝากบอก
รำลึกความหลัง
พี่ๆน้องๆที่กำลังท่องอยู่อีก9 ท่านนะครับไม่ต้องท่องหรอกครับเพราะเดี๋ยวขึ้นเวทีจะลืมครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องท่องหรอกฮะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็ซัดไปเลยแล้วกันนะฮะ
ผู้ที่เข้าห้องสอบเป็นลำดับต่อไป
ท่านตอบ
ท่านนี้เป็นที่อิจฉาของสุภาพสตรีผมคิดว่าทั้งคณะนี้และทั้งงาน ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็น รูปโฉมหน้าตาที่สวยสดงดงามสคารานตา ผมพูดศัพท์นี้เข้ากับรุ่นนะฮะสครานตานี่
เป็นศัพท์ที่ทันสมัย
ใช่
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ ยังมีฐานะดี
เป็นเรื่องดีครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายคือ มีแฟนหล่อ อายุน้อย ที่เป็นที่ใฝ่ฝันของคุณสุภาพสตรีทุกท่าน และเป็นที่อิจฉาของบุรุษมากมาย
หมายถึงว่าพี่ก๋อยอยากมีแฟนหล่อเหมือนพี่เขาเหรอครับ
ไม่
ยังมีโอกาสครับพี่ใจเย็นๆฮะ
ผมอยากมีแฟนหน้าตาดีรูปร่างสครานตาแบบพี่
อ๋อครับพี่
ครับก็ประมาณนี้ไม่ต้องรอช้าดีกว่านะน้องจ๋องนะ
ครับพี่
ครับขอเรียนเชิญนะครับรุ่น 1นิเทศศาสตร์จุฬาความภูมิใจอย่างยิ่งพี่ซูซี่หรือพี่หทัยเทพธีรธาดาครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
กราบสวัสดีท่านคณบดี คณะอาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีน้องทุกรุ่น พี่ซูซี่หทัยเทพสิริจัญญาธีระธดารุ่น 1ค่ะ หลังจากที่พี่เรียนที่นิเทศนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะชื่อว่าสื่อสารมวลชนและการประชาสัมพันธ์ พี่ได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ทางด้านบริหารธุรกิจที่ Johnson Business School แล้วก็ไปต่อรัฐศาสตร์การทูต ที่วอชิงตัน George Washington University หลังจากนั้นก็ได้ทำงานที่ World Bank แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานานกว่า 40 ปี การที่พี่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตจนทั้งถึงทุกวันนี้ พี่ระลึกถึงบุญคุณของคณะ ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับพี่ แล้วก็นึกถึงท่านคณบดีบำรุงสุขสิงหอำไพ ผู้ก่อตั้งคณะนิเทศศาสตร์นี้ขึ้นมา พี่ถือว่าคณะคือบ้านอีกหนึ่งบ้านของพี่นะคะ ในปี 2508 เป็นปีที่พี่เข้ารับการศึกษา เมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ นะคะ ขณะนั้นบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านหลังที่เล็กมาก มีคนที่อยู่ในครอบครัวเพียง 47 ชีวิต แต่ณ วันนี้เนี่ย บ้านของเราได้ขยายใหญ่โตขึ้นต่อเติมจนทั้งเป็นบ้านหลังใหญ่ มีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านมากมายนะคะเป็นบ้านที่มั่นคง และมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับน้องๆที่อยู่ในบ้านทุกท่าน การที่พี่ ได้ร่วมกันกิจกรรม นะคะกับน้องทุกครั้ง พี่จะมีความสุขมาก แล้วก็มีครั้งหนึ่งเมื่อพี่กลับมาได้ไปงานคืนสู่เหย้าเห็นน้องๆที่ยืนต้อนรับ ด้วยรอยยิ้มและยกมือไหว้พี่ พี่มีความสุขและมีความอบอุ่นที่น้องไม่ลืมพี่ แล้วก็ให้ความต้อนรับเสมอมานะนี่ก็เป็นงานหนึ่งที่ร่วมสนุกกับปีนั้นคุณก๋อยเป็นเอวิสนะคะแล้วก็น้องบอกว่าให้พี่เป็นมาริลีนได้ไหมพี่บอกว่าได้สบายอยู่แล้ว นะคะแล้วก็บอกเอ๊ะถ้าเผื่อเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องทำอย่างใจจริงแล้วก็ทำอย่างมุ่งมั่น อายน้องไม่ได้นะคะก็เอาเต็มที่เลยเหมือนกันวันนั้น แล้วก็พอต่อมาอันนี้ยิ่งแย่นะคะเพราะน้องๆโทรมาชวนให้ไปเล่นโบว์ลิ่ง โอ้โหเราไม่ได้เล่นมาตั้ง40 กว่าปีแล้วนะไม่ทราบว่ายังจะเล่นได้ไหม ก็เลยต้องแอบฮะไปซื้อลูกโบว์ลิ่งเองไปซื้อรองเท้าแล้วก็ให้คุณวิทย์พาไปซุ่มซ้อมอยู่1 อาทิตย์เพื่อที่ไม่ให้ล้างลางให้เขาตลอด ถึงวันที่เล่นเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ทิ้งอายุไปตรงรางนะฮะ แล้วก็เล่นสนุกกับน้องๆอย่างเต็มที่ นะแล้วก็เชื่อว่าวันนั้นได้คะแนนพอสมควรทีเดียว นี่คือการมุ่งมั่นของผู้ที่เป็น นิสิตของคณะนิเทศนะคะทุกท่านไม่ว่าจะทำอะไรต้องทำด้วยความมุ่งมั่นและต้องให้สำเร็จให้ได้ ต่อมาเนี่ยเมื่อ คณะไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรก็ชวนให้พี่ไปร่วมทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมนนะซึ่งจริงๆอยากจะรู้เหมือนกันว่าฮอร์โมนของตัวเองเนี่ยยังมีอยู่มากไหม ต้องถามคู่ชีวิตพี่หาคุณวิทย์ แต่วันนั้นก็ รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมานะฮะเพราะว่าน้องเขาไม่ได้เอาถุงยางมา เราเลยไม่ได้ร่วมทำกิจการร่วมกัน และต่อมาก็ เป็นงาน ครั้งสุดท้ายนะคะก็บอกให้พี่สุซี่กลับไปแสดงฝีไม้ลายมืออีกครั้งหนึ่งพี่ก็ออกมาด้วยรายการสเวย์ นะก็ใช้เวลาที่ซ้อมอยู่ประมาณสัก10 วันได้ ก็ออกมาเลยก็ต้องขอบคุณคณะแกรมมี่ที่ส่งพวกหางเครื่องมาช่วยพี่แล้วก็ทำให้งานออกมาดูดีนะคะเพราะว่าเขามาเป็นตัวประกอบที่สำคัญเลยทีเดียว ดังนั้นสายใยที่พี่มีต่อน้องๆเนี่ยเป็นสายใยที่เหนียวแน่น เหมือนกับสายใยของก้านบัว ซึ่งให้หักยังไงสายใยมันก็ยังติดเหนียวแน่นอยู่ นะคะ แล้วก็ไม่ว่าน้อง ท่านใดที่อยากจะคุยปรึกษาหรือพูดคุยกับพี่พี่เปิดใจรับน้องๆเสมอและจะทำตัวให้ว่าง พี่สัญญาว่าจะรัก คณะและน้องทุกท่าน ตลอดไป ไม่ว่าจะมีกิจกรรมหรือการสนุกร่วมกันเมื่อใด ถ้าเผื่อสองขาของพี่ยังก้าวเดินไหว รับรองว่าพี่มาร่วมกับน้องๆได้นี่คือสายใยที่สุด